Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เตรียมมือถือให้พร้อมวิธีลงทะเบียนรับ 3,000 บาท ระหว่างรอเปิดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เรามาดูเงื่อนไขกันก่อนว่าใครสามารถเข้าร่วมโครงการได้บ้าง รัฐบาลผุดแคมเปญคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาทให้นำไปใช้ได้สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ใช้อย่างไรใครได้บ้างบอกเลยว่ามีสิทธิ์จำกัด จากกรณีที่ประชุมสคบมีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ด้วยการแจกเงินให้กับคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เพื่อนำไปใช้จ่ายซื้อของได้ทั้งที่ร้านค้าสะดวกซื้อ และหาบเร่ขายแผงลอยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และวันนี้เราได้รวบรวมคำตอบเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งมาไว้ที่นี่ ไขข้อข้องใจและซ้อมมือก่อนที่จะมีการลงทะเบียนจริงได้ดังนี้ คำถามที่ 1 ใครมีโอกาสได้เงิน 3,000 บาทจากโครงการคนละครึ่งบ้าง คำตอบคือคนที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวนทั้งสิ้น 15 ล้านคน คำถามที่ 2 ลงทะเบียนได้อย่างไร คำตอบคือทางรัฐบาลจะมีการเปิดตัวเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ซึ่งผู้ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการต้องมาลงทะเบียนที่เว็บไซต์แห่งนี้ ลักษณะคล้ายกับชิมช็อปใช้ คนที่ลงทะเบียนก่อนจะมีสิทธิ์ได้ก่อน 3. เมื่อได้เงิน 3,000 บาทแล้วจะใช้งานได้อย่างไร สำหรับคำตอบ ท่านต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้ามา โดยคาดว่าจะมีการเติมเงินเข้าในแอปพลิเคชันนี้ และเมื่อท่านจับจ่ายซื้อของต้องจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยทางรัฐบาลจะออกเงินให้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งท่านต้องออกเอง ยกตัวอย่างเช่น สินค้าที่ท่านซื้อมีราคา 50 บาท เวลาที่ท่านใช้จะต้องใช้หยิบแอปพลิเคชันเป๋าตังมาสแกน และทางรัฐบาลจะออกเงินค่าสินค้าให้ท่าน 25 บาท ส่วนอีก 25 บาทให้ท่านออกเงินเอง 4. จำกัดวงเงินการใช้จ่ายหรือไม่ สำหรับคำตอบคือจำกัดวงเงินการใช้จ่าย คาดว่าไม่เกินวันละ 100-250 บาท 5. ใช้จ่ายได้ที่ไหนบ้าง คำตอบคือร้านค้าทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการและเซเว่นร้านสะดวกซื้ออื่นๆ 6. หากซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ได้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ได้สินค้าที่ท่านซื้อนั้นจะครอบคลุมแค่อาหารเครื่องดื่มสินค้าอื่นๆ ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ และ 7 เริ่มโครงการตอนไหน และคำตอบคือคาดว่าจะมีการเริ่มโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2563